ปฐมกาลบทที่ยี่สิบเจ็ด อิสอัคอวยพรยาโคบ เมื่ออิสอัคชราและตามัวท่านก็เรียกเอซาวบุตรคนโตของท่านมา และกล่าวแก่เขาว่า ลูกเอ๋ยเขาตอบว่า ลูกอยู่นี่ ท่านว่านี่แน่พ่อแก่แล้วพ่อไม่รู้วันตายของพ่อ เจ้าจงเอาอาวุธของเจ้าคือแล่งธนูและคันธนูออกไปที่ท้องทุ่ง หาเนื้อมาให้พ่อเตรียมอาหารอร่อยให้พ่ออย่างที่พ่อชอบนั้น และนำมาให้พ่อกิน เพื่อพ่อจะได้อวยพรแก่เจ้าก่อนพ่อตาย เมื่ออิสอัคพูดกับเอซาวบุตรชายนั้นนางเรเบคาแอบฟังอยู่ เมื่อเอซาวออกไปท้องทุ่งเพื่อหาเนื้อมา เรเบคาจึงพูดกับยาโคบบุตรของนางว่าแม่ได้ยินพ่อของเจ้าพูดกับเอซาวพี่ชายของเจ้าว่าจงนำเนื้อมาให้พ่อและจัดอาหารอร่อยให้พ่อกิน และพ่อจะอวยพรเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ก่อนพ่อตาย เพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยจงเชื่อฟังตามที่แม่จะสั่งเจ้า ไปที่ฝูงแพะแกะ นำลูกแพะดีๆสองตัวมาให้แม่ แม่จะเอามันปรุงอาหารอร่อยให้พ่อเจ้า อย่างที่พ่อชอบ และเจ้าเองต้องนำไปให้พ่อเจ้ารับประทาน เพื่อว่าท่านจะอวยพรเจ้าก่อนท่านตายยาโคบพูดกับเรเบคามารดาของเขาว่าดูสิ เอซาวพี่ของลูกเป็นคนมีขนดก และลูกเป็นคนเกลี้ยงเกลา พ่อของลูกคงจะคลำตัวลูก และเห็นว่าลูกหลอกลวงท่าน แล้วนำการสาปแช่งมาเหนือลูกไม่ใช่พร มารดาพูดกับเขาว่าลูกเอ๋ย ขอให้คำสาปแช่งของเจ้าตกอยู่กับแม่เถิด เชื่อฟังแม่เท่านั้นไปนำมาให้แม่เถิดเขาจึงไปนำมาให้มารดา มารดาของเขาก็ทำอาหารอร่อยอย่างที่บิดาของเขาชอบนั้น แล้วเรเบคานำเสื้ออย่างดีที่สุดของเอซาวบุตรชายคนโตของนาง ซึ่งอยู่กับนางในเรือนมาสวมให้ยาโคบบุตรคนเล็กของนาง เอาหนังลูกแพะหุ้มมือและคอที่เกลี้ยงเกลาของเขาแล้วนางก็มอบอาหารอร่อยและขนมปังที่นางทำให้ยาโคบบุตรชายของนางถือไป เขาจึงเข้าไปหาบิดาและพูดว่าพ่อ และท่านว่า พ่ออยู่นี่ลูกเอ๋ยเจ้าคือใคร ยาโคบตอบบิดาของเขาว่า ลูกเป็นเอซาวบุตรหัวปีของพ่อ ลูกทำตามที่พ่อบอกลูกแล้ว เชิญลุกขึ้นนั่งรับประทานเนื้อที่ลูกหามาเถิด เพื่อพ่อจะได้อวยพรแก่ลูก แต่อิสอัค พูดกับบุตรชายของตนว่า ลูกเอ๋ยเจ้าทำอย่างไรจึงพบมันเร็วนัก เขาตอบว่า เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพ่อทรงนำมาให้ลูก แล้วอิสอัคจึงพูดกับยาโคบว่า ลูกเอ๋ย มาใกล้ๆ พ่อจะได้คลำดูเจ้า เพื่อจะได้รู้ว่าเจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อแน่หรือไม่ ยาโคบจึงเข้าไปใกล้อิสอัคบิดา อิสอัคคลำตัวเขาแล้วพูดว่า เสียงก็เป็นเสียงของยาโคบแต่มือเป็นมือของเอซาวท่านก็จำเขาไม่ได้เพราะมือของเขามีขนดกเหมือนมือเอซาวพี่ชายของเขา ท่านจึงอวยพรแก่เขาท่านถามว่า เจ้าเป็นเอซาวลูกชายของพ่อจริงหรือ เขาตอบว่าใช่ ท่านจึงว่านำอาหารมาให้พ่อพ่อจะได้กินเนื้อที่ลูกชายของพ่อหามาแล้วอวยพรเจ้ายาโคบจึงนำมันมาให้ท่าน ท่านก็รับประทาน ยาโคบนำเหล้าองุ่นมาให้ท่าน และท่านก็ดื่มแล้วอิสอัคบิดาของเขาจึงพูดกับเขาว่าลูกเอ๋ยเข้ามาใกล้และจูบพ่อ เขาจึงเข้ามาใกล้และจูบท่านและท่านก็ดมกลิ่นที่เสื้อของเขาและอวยพรเขาว่าดูสิกลิ่นลูกชายข้าเหมือนกลิ่นท้องทุ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงอวยพร ขอพระเจ้าประทานน้ำค้างจากฟ้าแก่เจ้า และประทานความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ทั้งข้าวและเหล้าองุ่นใหม่มากมายแก่เจ้าขอให้ชนชาติทั้งหลายรับใช้เจ้าขอให้ประชาชาติโน้มลงคำนับเจ้า ขอให้เป็นเจ้านายเหนือพี่น้องและบุตรชายมารดาของเจ้าโน้มลงคำนับเจ้า ใครแช่งสาปเจ้าก็ขอให้ผู้นั้นถูกสาป และใครอวยพรเจ้าก็ขอให้ผู้นั้นรับพร เอซาวสูญเสียพร เพราะอิสอัคอวยพรยาโคบเสร็จและยาโคบเพิ่งออกไปพ้นหน้าอิสอัคบิดา เอซาวพี่ชายก็กลับจากการล่าเนื้อ เขาทำอาหารอร่อยนำมาให้บิดาเขาพูดกับบิดาว่า ขอพ่อลุกขึ้นรับประทานเนื้อที่ลูกชายหามา เพื่อจะได้อวยพรลูก อิสอัคบิดาพูดกับเขาว่าเจ้าคือใครเขาตอบว่า ลูกคือเอซาวลูกชายหัวปีของพ่อพอได้ฟังดังนั้นอิสอัคก็ตัวสั่นมากยิ่งนัก พูดว่าใครเล่าที่ไปล่าเนื้อแล้วนำมาให้พ่อ พ่อกินหมดแล้วก่อนเจ้ามาถึง และพ่ออวยพรเขาแล้ว และเขาจะได้รับพรแน่นอน เมื่อเอซาวได้ยินถ้อยคำของบิดาก็ร้องตะโกนเสียงดังด้วยความขมขื่นยิ่งนัก และพูดกับบิดาว่า พ่อ ขออวยพรลูกด้วยเถิด แต่ท่านพูดว่า น้องเจ้าเข้ามาหลอกพ่อ เอาพรของเจ้าไปเสียแล้ว เอซาวพูดว่า เขามีชื่อว่ายาโคบก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่หรือ เพราะเขาหลอกลูกสองหนเข้านี่แล้ว เขาเอาสิทธิบุตรหัวปีของลูกไป และคราวนี้ เขาเอาพรของลูกไปอีกด้วย แล้วเขาพูดว่า พ่อไม่ได้สงวนพรไว้ให้ลูกบ้างหรือ อิสอัคตอบเอซาวว่า พ่อตั้งให้เขาเป็นนายเหนือเจ้า และมอบบรรดาพี่น้องของเขาทั้งหมดให้เป็นคนใช้ของเขา ทั้งพืชและเหล้าองุ่น พ่อก็จัดให้เขา ลูกเอ๋ย พ่อจะทำอะไรให้เจ้าได้อีกเล่า เอซาวพูดกับบิดาว่า พ่อ พ่อมีพรแต่เพียงพรเดียวเท่านั้นหรือ พ่อ ขออวยพรลูก ให้พรลูกด้วยเถิดพ่อ แล้วเอซาวก็ตะเบงเสียงร้องไห้ อิสอัคบิดาของเขาจึงตอบว่า ที่ดินของเจ้าจะอยู่ห่างจากความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน และห่างจากน้ำค้างจากฟ้าเบื้องบน แต่เจ้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยดาบ และเจ้าจะรับใช้น้องชายของเจ้า แต่เมื่อเจ้าดิ้นรน เจ้าจะหักแอกของเขาออกจากคอของเจ้า ยาโคบหนีความโกรธของเอซาว ฝ่ายเอซาวเกลียดชังยาโคบ เพราะเรื่องพรที่บิดาอวยพรเขา เอซาวรำพึงในใจว่า วันไว้ทุกข์พ่อใกล้เข้ามาแล้ว วันนั้นข้าจะฆ่ายาโคบน้องชายของข้าเสีย แต่มีคนบอกถ้อยคำของเอซาวบุตรชายคนโตแก่เรเบคา นางให้คนไปเรียกยาโคบบุตรชายคนเล็กของนางมา และพูดกับเขาว่า นี่แน่ เอซาวพี่ชายของเจ้าปลอบใจตนเองด้วยการจะฆ่าเจ้า เพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยเชื่อฟังแม่ ลุกขึ้นหนีไปหาลาบันพี่ชายของแม่ที่ฮาราน และอยู่กับเขาชั่วคราวจนกว่าความเกรี้ยวกราดของพี่ชายเจ้าจะคลายลง จนกว่าความโกรธของพี่ชายเจ้าจะคลายลง และเขาลืมสิ่งที่เจ้าทำต่อเขา แล้วแม่จะส่งให้คนไปรับเจ้ากลับมาจากที่นั่น ทำไมแม่จะต้องสูญเสียลูกทั้งสองคนในวันเดียวกัน เรเบคาพูดกับอิสอัคว่า ฉันเบื่อชีวิตของฉันเหลือเกิน เพราะหญิงฮิตไทถ้ายาโคบแต่งงานกับหญิงฮิตไทหญิงดินแดนนี้ ชีวิตของฉันจะมีประโยชน์อะไรแก่ฉัน